เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Craftsman นะครับ นี่คือซีรีส์เอาชีวิตรอด100วันโลกเรียบของเราใน EP ที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในวันที่ 11 แล้วใน10นะครับผมขอนอนก่อนให้มันกลายเป็นวันที่ 11 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็นั่นแหละเอาละครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 11จะเป็นทางการแล้วนะครับ วันที่ 10เริ่มเป็นวันที่ 11ถึงค่อยถ่ายเราหา monster เล่นกันวันนี้ เอาล่ะคุณจะเป็นคนแรกที่โดนก่อนเลย แล้วก็อีกคนนึง เอาล่ะเราต้องการของ เป็นเรื่องปกติดรอบลูกกระสุนมาเนี่ยนะ ผมมีวิธีละ ผมมีวิธีหนึ่งอยู่ก็คือ จะพัฒนาตัวเองนะครับด้วยการเอาเมล็ดมานะครับ ผมจะหาเมล็ดจาก พวกสิ่งต่างๆครับที่มีอยู่ในโลกของผมนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ เพราะวันนี้เราจะมาทำฟาร์มแบบใหม่กัน อันดับแรกเราจะต้องหาว่าเรามีเมล็ดอยู่เท่าไหร่ มีอยู่2เมล็ด ยอดเยี่ยมไปเลย อะไรเนี่ย โอ้ย เพราะว่าถามว่าทำไมครับเพราะว่าผึ้งมันจะบินครับแล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตของพืชนั้นสูงขึ้นได้ครับ มันทำให้พืชโตเร็วขึ้น นะครับ อยากจะใส่เสื้อนั้นไปเลยครับเฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้อีก พูดง่ายคือผมจะไปหาไม้เพิ่ม ประเด็นของเราเลยคือเราไม่มีบล็อก เป็นเรื่องอะไรที่มันยอดเยี่ยมไปเลย เอาล่ะต้นไม้ของเราก็โตแล้วครับ เราก็จะไปตัดไม้อย่าง เพราะว่าตรงนี้ก็ เรียบร้อย โอเคซึ่งตอนนี้เราก็ตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาคราฟกันนะครับ คราฟของค้าเพิ่มนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าคราฟไปเยอะแยะทำไม ก็วางไว้ตรงนี้แหละ โอ้ยคราฟของ เอาแบบดีๆ เราจะคราฟจอบออกมา แล้วก็เอาเมล็ดที่เราได้รับออกมานะครับ และสุดท้ายยังไม่ให้สุด นั่นก็คือเราจะต้องปลูก อันนี้สองอันไว้ตรงนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เมล็ด คราวนี้เราก็ได้ฟาร์มแบบสุดยอดของเรามาแล้ว นะครับแต่ว่าเราต้องระวังให้ดี เราจะต้องมีแบบพวก ต้องมีพวกแนวป้องกันเอาไว้นะครับ หากไม่มีก็จบเฮเลย ครับ เดี๋ยวผมจะวางเอาไว้แบบนี้ก่อน ทางเข้าก็ตรงนี้แหละ แบบนี้ครับ เราก็ได้แล้วนะ เราต้องรอน้ำหวานก่อนครับ เราจะทำทางให้มัน สามารถบินออกมาได้ด้วยครับ เขาก็ทำกิจกรรมกันตรงนี้ แต่ตอนนี้เรามาตัดไม้เพิ่มเติมก่อน เพราะจะเหมือนว่าต้นไม้ต้นอื่นก็โตไปแล้วเหมือนกันนะครับผม โอเค ผมว่าผมไป ดูมาละ ผมรู้แหละว่า Villager จะไม่เกิดตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ 100% กดกัน มันจึงอาจต้องใช้ Villager นะครับในการผสมพันธุ์แทน ซึ่ง ผมต้องไปเอาแอปเปิลมานะครับ แล้วก็ไปหาทอง ซึ่งแน่นอนว่าทองมันไม่สามารถหาได้จากโลกนี้ได้อย่างง่ายดาย เราก็ทุบพรีเซนเตอร์ตัวเองทิ้งเลยแล้วกันนะ เอาละครับ ผมก็ตัดอันนั้นมาเสร็จแล้วครับ ทำพรีเซนเตอร์ก็
ยกเลิก
เลย ผมจะยกเลิกการทำพรีเซนเตอร์ก็ไปทำฟาร์มนี้ดีกว่านะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากกว่า นำทางให้เขาออกไปข้างนอกได้ แล้วก็กลับมา นะ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีดอกไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกกันตรงนี้นะครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ เราต้องทำประตูด้วย ผมจะลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้คือหลังบ้านนะ ทำประตูออกมาก่อน ทำประตูเสร็จแล้วก็วางนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างต่างแล้วก็พวกบ้านต่อไปจนกว่าวัตถุดิบจะหมดนะครับ โอเค ผมทำเกือบเสร็จละ แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อยคือ ไม้ของเราไม่พออีกแล้วนะครับ
สุดยอดไปเลย
เราจะโดน monster ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คือผมต้องนอนแหละ นะครับ ก็ monster ออกด้วยการนอน เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกก็ตายสิครับ รออะไร แล้วเราก็มาดูฟาร์มของเรากันก่อนนะครับ ฟาร์มใต้ดินเรียบร้อย ได้มาตั้ง 2 เม็ดเลย เราได้มาอีก 1 เม็ดแล้ว โอ้โห สวยงามครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเก็บประตูนะครับ โอ้ย เก็บประตูได้ไงเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันครับว่าไม่รู้แบบไร้เหตุผลมาก มันไร้เหตุผลสุดๆไปเลยนะครับ แต่ผม ขอไปผจญภัยอื่นนิดหน่อยนะครับ เวลามันจะเหลืออยู่นะครับ <coughs> หนูเวลาใกล้หมดแล้ว และต้นไม้มันก็โตอีกแล้วด้วย ว่าเราอาจจะไม่ขาดแคลนต้นไม้กันได้นะครับ ต้นไม้ก็มีค่อนข้างเยอะเลยในแมปแห่งนี้ นั้นผมจะใส่เกียร์หมาเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้ว โอ้ยคุณก็ใกล้จะตายเหมือนกัน ไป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 นอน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  ใกล้ตอนกลางคืนแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนกลางคืนแล้วนี่ อ๋อยังไม่ถึงเวลา ในที่สุดก็เข้าสู่วันที่12ได้สักที กว่าจะทำได้ครับ เอาละครับผมนี่ก็เป็นวันที่12แล้วเราจะมา อ๋อละ วันนี้เป็นตอนเช้าวันสดใสครับโอ้มีต้นไม้โตสองต้น คนละก็อีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ตบออกมาอีกนะครับแปลว่าเราสามารถขยายพันธุ์ต้นไม้ได้นะครับ แค่จะพูดขนาดนี้ก็จะหมดแรง ไม่ผมยังไม่หมดแรง เริ่มโตแล้ว แผนการของเราทำได้อยู่ แผนการใช้ได้ แต่ว่ามันเร่งโตให้เราจริงๆนะ เฮ้ย เรามาตัดไม้ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตัดต้นไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะมารอนะครับ sapling กันนะครับแต่ว่าเราต้องรออย่างอื่นด้วยครับอย่างเช่นพวก อย่างอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจากนี้เขาก็อย่างเช่น sapling อีกอันนึงแล้วก็ แอปเปิลหรือไม่ก็ stick ครับเอาแล้วครับผมวิ่งไม่ได้แล้ว ตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้ทำได้แต่เดินอย่างเดียวผมจะต้องกิน แล้วมีแต่เนื้อไก่นี่นะโอเคกินเนื้อไก่ก็ได้ เรียบร้อยครับกลับมาวิ่งได้เป็นการชั่วคราวผมต้อง โอเคเนาะเมื่อกี้แม่มาแม่ผมมาครับ มาคุยแค่เรื่องว่าจะกินไข่ดาวหรือไข่ทรงเครื่องเย็นนี้นะครับ ก็เป็น <coughs> เรื่องทั่วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนฟาร์มของเรานั้นทำงานได้ดีเลย มีกระบวนการครับคือถ้าเก็บดอกไม้แล้วถ้าน้ำผึ้งเต็มนะครับ ถ้าบินผ่านตรงนี้ได้ครับและถ้าทำถูกนะครับก็จะทำให้พืชโตขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับผมก็ได้ขุดดินนะครับ ก็ทำอะไรหลายอย่างครับและตอนนี้ต้นไม้ก็โตอีกแล้วนะครับ ก็ ฟาร์มต้นไม้ก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไม่โชว์ฉากที่ว่าจะมีต้นไม้โตแล้วครับเพราะเนื่องจากว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปเองเพราะว่า ต้นไม้ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเรื่องปกติสำหรับโลกเรียบตอนนี้แล้วครับก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ ผมก็ นะครับ ตอนนี้ขวานผมก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเยี่ยมไปเลยครับ เป็นเรื่องที่เลวร้ายสุดที่เคยมีมานะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีไม้แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตอนนี้ผมก็มีไม้มาตั้ง16แท่งกันเลยทีเดียว ไม่ใช่สิ16อัน ไม่ตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้น นะครับ ผมจะเอาไปทำอะไรได้ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน ฟาร์มผึ้งของเราก็ดูดีขึ้นแล้วน่าจะดีแล้วดีมากด้วย ผมจะเอาไปวางทอดไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยว monster มันจะเกิดที่ฟาร์มครับ ถ้าเกิดที่ฟาร์มอาจจะเหยียบ farmland ของเราได้ครับ เราก็เลยต้องมาปักนะครับ มาปักตรงนี้แล้วกัน พอสร้างแสงสว่างครับ เดี๋ยวผมจะมา นอนหลับให้กลายเป็นวันที่13กันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะจบวันที่12ละ นะครับ จะนอนแล้วนะครับ โอ้ยในที่สุด แล้วก็นอนได้ทีนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเราก็ ใช่ครับ planter ผมก็ถูกทำลายไปด้วย อันนั้นมันเรามีปัญหาอีกแล้วนะครับ หาภาพหา planter ที่ถูกใจไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้โอเคว่าผมต้องใช้เวลาพอสมควรครับกว่าจะทำได้ โอเคได้รูปเดิมแล้วครับ เอาล่ะผมต้องการหา painting นะเอาไว้ ทำงานศิลปะ แต่ก็ต้องใช้ขนแกะด้วยนี่ โอ้แต่มี sapling มาตั้ง2เลย โอ้ย ในที่สุดเราก็ทำฟาร์มไม่สำเร็จแล้วครับ เพราะฟาร์มแบบใหม่น่าจะดีขึ้นนะ ต้องเป็นแบบใหม่ดีขึ้นแน่นอนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ แต่ว่ามันจะทำให้เรานั้น มีประสิทธิภาพในการทำฟาร์มได้ ในที่สุดก็ได้ painting ใหม่อันหนึ่ง จะตกแต่งห้องนี้ ต้องใช้อีกหลายห้องเลย เพราะต้องหารูปดี รูปนี้แล้วกันนะ รูปนี้กัน ในที่สุดครับเราก็สามารถตกแต่งห้องของเราได้เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไม้มาตกแต่งห้องเลยดีกว่านะ เอาละครับผมก็ทำห้องนอนเสร็จแล้วครับก็ดูสวยขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่สวยที่สุดที่เคยเห็นมานะ ก็ผมใช้ไม้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มาดูดีนะครับ แล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ในทางด้านของประโยชน์นะครับ ผมจะรอข้าวให้มันโตเต็มที่ครับ วันนี้วันที่ 12 แล้วครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นวันที่ 13 ก่อนอื่นเราจะต้อง painting ต้องไปให้ถึงภาพเดิมให้ได้ ในที่สุดกว่าจะได้โห20 กว่าวิ โหเป็นความนานที่ว่านานมากเลย นะครับ ผมจะนอนก่อนครับ ในที่สุดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 14ยังเป็นทางการแล้วครับ ในที่สุดเราก็สามารถออกไปข้างนอกได้อีกครั้งหนึ่ง monster คงไม่เกิด โอ้ยมันยังเกิดให้ผมมาไฟอีก2ตัวเลย เราต้องการคุณอยู่พอดีเลย ประตูก่อน เฮ้ย แข็งแต่ช่วยชีวิตผมไว้ เอามันตายพอดีเลยเหรอ ยอดเยี่ยม โอเคว่ามันสามารถออกมาได้นะ เรามาหาเมล็ดกันนะครับ เราต้องใช้โบนมิลพวกนี้นะครับในการตามล่าหาเมล็ดเพิ่มเติม เอ๊ะทำไมดวงมันดีแปลกๆ หรือผมไม่ได้โหมด easy มันเลยง่าย จะลองปรับโหมดดูแต่ผมไม่ลองครับ ว่าไม่ลองไม่รู้ก็จริงแต่ผมไม่อยากรู้ ตรงนี้เอ้ยมีป๊อปปี้มีแต่ป๊อปปี้ถือว่าใช้ได้เลย เนาะครบ2ละได้มา10โอ้โหเยอะมาก โอเคเรียบร้อยครับฟาร์มของเราก็ up scale มาได้แล้วนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถทำรังผึ้งปลอมได้ครับ หรือว่าผมทำได้ ต้องไปเช็คดูก่อน รังผึ้งปลอม โอ้ย ต้องใช้นี่อีกเลย หาเมล็ดเพิ่มเดี๋ยวมันจะพังโอเค โตพอดีด้วยฮะ เก็บมาเพิ่ม ผมจะปลูกโปเตโต้ด้วย เรียกว่านี้หัวดีนะ โอ้ได้มาตั้ง3อันเลยครับ เราสามารถ up scale ของฟาร์มของเราอีก3อัน เอามันทุกพืชเลยผสมผสมกันแหละ ครับ เพราะถ้าหากว่าเจาะจงมันจะมีปัญหาโอ้ย ในที่สุดกว่าจะทำได้เนี่ย อ๋อ จึ้มก็ผมย้ายดอกไม้ดีกว่านะ ไอ้ดอกไม้ครับจะบังคับ ให้เลย ถ้าให้กินจะเป็นการผสมพันธุ์หรือเปล่า โอ้ ไม่ จะเป็นการล่อเหรอ น่าจะใช่นะครับ ผมกำลังรออีกตัวหนึ่ง ผมว่าอีกตัวนึงเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันนะ ไม่มี โอเค ไม่มีก็ช่างมันไปก่อน อุ้ย สะดุ้งเลย ปลูกไม่ซ้ำกันนะ แต่ว่าสามารถผสมพันธุ์ผึ้งได้หรือเปล่า ถ้าผสมได้มีอึ้งแน่ครับ แต่ผมต้องตามหานะครับ เพราะวันนี้ดูเหมือนอาจจะเป็นวันที่ 14 แล้วครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปก่อนนะครับ เอาละครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ